Nokia หายไปไหน เขาไม่ได้หายไปไหน เขากลับมาแล้วฮะ ล่าสุดเปิดตัว Nokia T ยี่สิบ Tablet Android ฟังก์ชันครบจบในหนึ่งเดียวกันน้ำได้ด้วย ที่สำคัญราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ถ้าย้อนกลับไปประมาณ สิบ หรือว่า ยี่สิบ ปีก่อน หนึ่งในโทรศัพท์มือถือที่ทุกคนต้องใช้ เพราะว่ามัน last มากๆ มันทนทานมากๆ ไม่ต้องไม่ต้องพูดมาก คุณก็รู้มันคือ Nokia นั่นเองนะคะโอเองก็เคยมีโอกาสได้ใช้เหมือนกันในสมัยเด็กๆ แต่ว่าหลังจากการมาของ BlackBerry หรือว่าการมาของสมาร์ทโฟนเนี่ยชื่อของ Nokia ค่อยๆ จางหายไปจนหลายคนอาจจะสงสัยอยู่นะคะว่าเอ๊ะในปัจจุบันใน Nokia เขายังอยู่หรือเปล่าเขาหายไปไหน ล่าสุดเนี่ยเขามีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเอง จนกลายมาเป็นนี่ค่ะ Nokia T ยี่สิบ เป็น tablet Android สิบเอ็ด นะคะ ที่ฟังก์ชันครบจบในหนึ่งเดียว ราคาเนี่ยไม่แพง แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมองหาแท็บเล็ตให้ลูกๆ ตัวนี้น่าสนใจเลย มาดูฟังก์ชันกันนะคะเขาเปิดตัวมาเนี่ยหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด สิบจุดสี่ นิ้ว ก็ใกล้เคียงกับขนาด iPad ทั่วไปเลย ความละเอียด สอง เค ครอบด้วยกระจกแบบ Toughened Glass เป็นกระจกอบแข็ง เพราะฉะนั้นขึ้นชื่อเรื่องของความทนทานแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของใครที่แบบติดการใช้แท็บเล็ตสมาร์ทโฟนนานๆ แล้วกลัวว่ามันจะไปกระทบต่อสายตา ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าใน Nokia T ยี่สิบ รุ่นนี้เขามีการปรับลดแสงสีฟ้าของหน้าจอ ปรับลดความสว่างอะไรต่างๆ มาให้เป็น สิบสอง nit ซึ่งเหมาะมากกับการใช้เป็นเวลานานๆ ได้รับมาตรฐาน เอส จี เอส Low Blue Light Certification เลยแหละค่ะ แม้ว่าสเปคจะไม่ได้แรงระดับ High End แต่เขาก็เคลมนะคะว่าสามารถทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเว็บไซต์ การเล่นโซเชียลมีเดีย การดูหนังฟังเพลง การประชุมออนไลน์ หรือแม้แต่เรียนออนไลน์ก็ทำได้ เกม casual ก็สามารถทำได้ค่ะ ด้วยสเปคจากชิป Unisoc Tiger ที หกหนึ่งศูนย์ พร้อม RAM สี่ จิก ความจุ หกสิบสี่ จิก รองรับ micro SD อยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง จิกะไบต์ เคลมนะคะว่าแบตอึดด้วย ประชุมออนไลน์ต่อเนื่องได้ เจ็ด ชั่วโมง ดูหนังต่อเนื่องได้ สิบ ชั่วโมง หรือเล่นเน็ตได้ต่อเนื่องถึง สิบห้า ชั่วโมงค่ะ ไปดูที่กล้องกันบ้างนะคะ กล้องของเขาเนี่ยกล้องหลังจะอยู่ที่ แปด ล้าน เป็นกล้อง หนึ่ง ตัว ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ ห้า ล้านค่ะ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ทั่วไป รองรับบลูทูธแบบ ห้าจุดศูนย์ ที่สำคัญเลยกันน้ำกันฝุ่นด้วยมาตรฐาน ไอ พี ห้าสิบสอง ค่ะ แบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ แปดพันสองร้อย รองรับระบบการชาร์จสูงสุด สิบห้า วัตต์ค่ะ ส่วนใครที่แบบว่าชอบเปิดหนังฟังเพลงกระหึ่มกระหึ่มก็ตัวนี้รองรับเลยนะคะ เพราะว่าลำโพงของเขาเป็นแบบ power amplifier เพิ่มความกระหึ่มมาให้ในตัวค่ะ แถมยังมีวิทยุ เอฟ เอ็ม ด้วย ส่วนสายต่อหูฟังเนี่ยก็เป็น สามจุดห้า มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นสายหูฟังทั่วไปสามารถใช้งานได้อย่างดีทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องของระบบปฏิบัติการนะคะ เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด ใครที่กังวลว่าซื้อไปแล้วจะโดนปล่อยเกาะลอยแพไหม เพราะว่าไม่ใช่รุ่น High End จะอัปเดตไม่ได้หรือเปล่า ทาง Nokia เขาก็การันตีนะคะว่ารุ่นนี้สามารถจะอัปเดตได้อีกยาวๆไปถึง สอง ปี รองรับความปลอดภัยได้เนี่ยสามปีเลยทีเดียว ไม่ต้องห่วงไม่ถูกลอยแพอัพเวอร์ชันได้ค่ะ เพราะฉะนั้นโอว่าโดยรวมๆแล้ว Nokia T ยี่สิบ ตัวนี้ถือว่าเป็นแท็บเล็ต Android ที่ทนทาน ฟังก์ชันครบ คุณจะเอาไปทำงาน หรือว่าจะซื้อไปให้ลูกๆเรียนออนไลน์ก็ได้ เหมาะมากๆ เพราะว่าราคาย่อมเยาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ